วันนี้นะคะมะนาจะพาทุกคนนะคะมาชมต้นโพธิ์ 7 สีนะคะ ต้นโพธิ์ 7 สีนะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะ เป็นต้นไม้แห่งความโชคดีนะคะ เสริมดวงนะคะ เสริมโชคนะคะ แล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ปลูกนะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามมากๆเลย เพราะว่าลักษณะของใบนะคะ ใบเขาจะเป็นรูปหัวใจ มีความเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีลวดลายบนใบ อันนี้เป็นโพธิ์ 7 สีด่างนะคะ ที่มีลวดลายบนใบ แล้วก็แต่ละใบเนี่ยเขาก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกัน อย่างใบนี้นะคะ สีของใบก็จะมีความเป็นสีออกนาค มีลายเป็นลายด่างกระจายบนใบเป็นสีชมพู ส่วนใบนี้ก็มีความสวยงามเหมือนกัน เพราะว่าถูกน้องหนอนนะคะ มาช่วยแทะโลมทำแบบว่าประติมากรรมให้กับใบไม้ของมะนาด้วยนะสำหรับใบนี้ แล้วก็ ในทุกๆใบนะคะ เขาก็จะมีความแตกต่างในส่วนของลายใบค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันเลย อันนี้เป็นส่วนยอดนะคะที่เพิ่งจะแตกออกมาใหม่ บางใบเนี่ยก็จะไม่ได้มีความด่างชัดเจน แต่ว่าสีของใบเขาก็จะมีความที่แตกต่างกันนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นสีนาคที่แบบไม่มีลวดลาย ต้นโพธิ์ 7 สีนะคะ เป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคลที่หลายๆคนนะคะ นิยมปลูก แล้วก็ทำเป็นบอนไซก็ได้นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะในความโดดเด่นของต้นโพธิ์ 7 สีนะคะ ก็คือว่า ลักษณะของกิ่งก้านเขาอะค่ะ ถ้าเราเลี้ยงเป็นบอนไซเนี่ย เขาก็จะเหมือนต้นโพที่แบบว่าใหญ่โตที่ปลูกไว้ตามวัดอะนะคะ แต่ว่าเขาจะต้องควบคุมรากให้ดี เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่รากลงดินแล้วเนี่ย ต้นเขาก็จะเจริญเติบโตแบบ รากเขาก็จะไปเรื่อย แล้วก็จะเจริญเติบโตได้แบบใหญ่มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ไม้ชนิดนี้เนี่ยปลูกประดับในบ้านได้ แล้วก็ไม่ต้องดูแลมากเลยนะคะ เป็นไม้ที่ดูแลง่ายเลี้ยงง่าย แล้วก็ทนทานต่อแดด คือมะนาชอบเลี้ยงแดด แล้วก็บางทีก็ลืมรดน้ำด้วยนะ เวลาที่ลืมรดน้ำเนี่ยใบเขาก็จะเหี่ยวคอเขาก็จะตกไป แต่เวลาที่แบบว่าเรากลับมาดูแลเขารดน้ำเขากลับมาเขาก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมนะ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงง่ายมาก แล้วก็ดูแลง่าย แล้วก็สวยงาม เหมาะกับเป็นไม้ประดับ จะประดับสวนหรือประดับบ้านก็ได้นะคะ แนะนำนะคะ เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นไม้มงคล อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ สาวกต้นไม้นะ หามาปลูกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาของต้นโพธิ์ 7 สีนะคะ ก็ราคาไม่สูงนะ หาซื้อได้นะคะ อันนี้มะนาใช้ปลูกจากการชำกิ่งมานะคะมะนารับมาเป็นกิ่งชำอะค่ะแล้วก็มาชำเองแล้วก็ตอนนี้น้องก็เติบโตหลายกระถางแล้วล่ะแต่วันนี้เอามาโชว์เพื่อนๆอยู่2กระถางนี้เพราะว่าเป็นกระถางที่มะนาชอบในความ ลายของเขาที่สวยงามแล้วก็ มีความเป็นแบบว่าใบโพ กระปุกกระปิกอะอย่างใบเนี้ยน่ารักมากๆเลยอะค่ะ ออกเป็นสีชมพูด้วยนะ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะที่ขอแนะนำเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาก็ขอลาเพื่อนๆไปด้วยไม้มงคลต้นนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการอยู่เป็นเพื่อนกัน กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า